เฉยๆดีกว่ามั้งนะครับ เพราะว่าทีมงานศรรามน้ำเพชรเนี่ยผมสร้างมากับมือผู้ชมเห็นไหมครับศิลปินเท่าไหร่ นะครับที่ยืนด้านหน้าเวที แล้วก็มองไปรอบๆเนี่ย มันเป็นมูลค่าเท่าไหร่ นะครับที่ทำทุกอย่างเนี่ย นะครับเพื่อตอบสนองความต้องการของคนดูผมก็จะทำให้ดีเหมือนเหมือนผมสร้างศรรามน้ำเพชรมากับดวงแก้ว นะครับตั้งแต่จนมากนะครับ แล้วก็โชคดี มีลูกชายเป็นคนดี มีลูกสาวเป็นเด็กดี นะครับก็ตั้งใจจะให้ลูกสาวไปเรียนออสเตรเลีย นะครับก็หาศิลปินมาเพิ่มแต่ว่านี่แค่คิดเฉยๆนะครับแต่ว่าที่ลงเฟซอะไรมาเนี่ย ผมดูแล้วไม่เข้าท่านะครับ คือ รักแล้วก็ขอให้รักนานๆแล้วก็มองที่เจตนาก่อนนะครับ ผมทำก็เพื่อให้ทุกคนมีอาชีพแสดงแล้วมีเจ้าภาพหางานนั่นแหละ คือสิ่งที่ผมต้องการให้ทุกคนมีกินมีใช้ นะครับอย่าอย่าเพิ่งมาด่าผมเสียหาย และที่ยืนด้านหน้าเวทีท่านผู้ชมนะกี่คน มีใครที่ ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากพ่อศรรามน้ำเพชรจากศรรามน้ำเพชรบ้าง นะครับ ขอให้เข้าใจตามนี้นะครับอย่ามาด่าผมเลยนะครับ ดูให้ชัดก่อนนะครับดูให้ชัดเหมือนที่เราทำมา คนที่เชื่อก็มีนะครับที่ให้กำลังใจอยู่นะครับผมขอขอบพระคุณ นะครับเฉพาะกิจนี่เบาๆนิดหนึ่งนะครับลูกเต้าผมก็ใจคอไม่ดี นะครับ ผมทำอะไรผมรู้นะครับพี่น้อง เอาเป็นว่าแค่นี้นะครับให้เข้าใจเบื้องต้นก่อนนะครับเดี๋ยวเวลามันจำกัดเดี๋ยวไว้มีโอกาส คือไม่ต้องไปคุยโทรศัพท์พูดตรงนี้มันดังดังชัดดี นะครับแล้วก็โกหกไม่ได้เพราะพยานเยอะนะครับถ้าพูดโทรศัพท์นี่มันโม้ได้โกหกได้เพราะเราไม่เคยโกหก ก็สอนลูกก็ไม่เคยโกหกสอนลูกศิษย์อย่าโกหก นะครับแต่ว่าใครจะไปโกหกเนี่ยผมไม่รู้ นะครับใครจะไปพูดเอาตัวดีอย่างเดียวผมก็ไม่รู้นะครับแต่ผมพูดตรงเนี้ย ชัดเลยนะครับได้ยินหมดไมค์ตัวเดียวแล้วก็เครื่องเสียงแต่ว่าขอบพระคุณนะครับที่รักเมตตาสงสารทีมงานศรรามน้ำเพชร นะครับอย่าลงให้แต่ความสามัคคีเลยขอร้องผมเหนื่อยนะครับ อ้าวคุณป๊อกเชิญ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใครว่าต่ำไม่ต่ำไม่ตามใคร